เอาแล้วครับ นกเปลี่ยนไป นกเปลี่ยนไปตัวใหญ่ขึ้นแหงนหน้าขึ้นฟ้าด้วย อีลิก แดง3ดาว เอาแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับ เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ ยังไงซะวันนี้เราก็ต้อง3ดาวให้ได้นะครับ มันเหลือแค่ ปิดเดียวติ่งเดียว แล้วก็จะ3ดาวอีกแล้ว พูดเหมือนแมตช์ที่แล้วเลยครับ อยู่ๆไม่รู้อยู่บนสะพานใครมาเล่นพี่ก็ไม่รู้ อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำหยอกหยอก เบื่อจริงๆเลย กระสุนเนี่ยทำอะไรพี่ไม่ได้ เบื่อมากเลยโอ้ ย ไม่นะไม่นะ ใครก็ไม่รู้มาเล่นพี่ เฮ้ยลูกซองว่ะไม่เคยเล่นเลยลูกซองท่านผู้ชม น่าใช้เหมือนกันนะ จะดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไงได้เราเจอแบบนี้เราก็ต้องเปล่าเปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับ ไปดูผลงานลูกซองกันดีกว่าครับ ว่าผลงานลูกซองเราจะเป็นยังไง ใครจะเป็นตัวแรกที่ประเดิมลูกซอง Heroic 3ดาวอีลิก heroic อุ๊ยอุ๊ยใครเวอร์จิลพี่ เอ้ยกำลังอยากลองลูกซองอยู่พอดีเลย หุยหมายครับท่านผู้ชม เอาไปเข้าใกล้ๆมาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยไม่ดีอ่ะท่านผู้ชม ไม่ดีเลย เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนได้ไหม เอาไงดีวะเดี๋ยวไปดูปืนไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อนเผื่อมันจะมีปืนดีกว่านั้น ตรงไหนเนาะ นี่ไงนี่ไง เฮ้ย MP5 เขาเปลี่ยนแล้วนะท่านผู้ชม ทำไมเจ้าถึงเงียบเหงากันขนาดนี้ ทำไมมันเหงาขนาดนี้ ปกติพี่ยิงเป็น10แต่ยังว่าแมตช์นี้นะครับถ้าเราไม่ตุยไวนะครับผมว่ายังไงแล้วก็ทะลุแดง3ดาว ข้างหน้านะครับท่านผู้ชมข้างหน้าท่านผู้ชม AK ก็ AK AK จริงๆลูกซองเมื่อกี้มันก็แรงนะครับแต่ว่าผมยิงไม่รู้สิงัดไม่ขึ้นหัวแต่ว่า fire rate มันดีครับบังบังบังเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ใครมายิงอวดกันตรงนี้ เอ็งอยากโดน snipe ใช่ไหม นี่โอ้ยกระโดดด้วย เอ้ยตัวไหนก่อนดี นี่ไงพี่หน่อยแต่ละคนบอกแล้วพี่บอกแล้วคนแน่นอนไม่ใช่บอท บอทไม่มี นี่เห็นไหมกระโดดด้วย บอทไม่มี ID พี่นี่บอทไม่มี เอ็งรอดไปได้ยังไงเนี่ยเอ็งนี่หนังเหนียวนะหนังเหนียวหนังเหนียว บอกโกงใครอีก อาชิบหายวงแดกแล้ว เฮ้ยข้างหลังมีท่านผู้ชม เอ็งมาเล่นอะไรหลังวง MP5 อะโธ่ Unstoppable หยอกหยอก เหมือนเสียงข้างหน้าจะมีการยิงกัน มีใครยิงอวดพี่ การยิงทั้งหมดมันเป็นการอวดพี่ไง อวดให้มา ให้พี่รู้ตัวไงเฮ้ยนี่ไง นี่ไง เอ้ย ลูดไป เอ็งต้านไหวไหม เอาตัวใกล้ก่อน ลุมยิงพี่เลย แน่จริงลุงพิง เอ้ย ลุงพิง ลุมยิง เฮ้ย ทำไมเจ้าเพิ่งรู้สึกตัวว่าต้องตายไงเนี่ย ยิงเลยนี่เอาตุตียิงเลยตุตีนี่ พี่บอกแล้วว่าแมตช์เนี่ยมันตึง มันไม่มีหรอกบอทเนี่ย ทุกอย่างมันคือคน มันคือคนแน่นอน อุ้ย ไอ้นั่นยิงของผมล่วงเลย ใครวะ เฮ้ยหรือมีคนจริงๆวะท่านผู้ชม เอาแล้ว เรามายืนจังก้า ยืนโล่งๆกันงี้ เดี๋ยวงานเข้า เอ้ย หุยหนังเหนียว หุยทำไมเดี๋ยวนี้หนังเหนียวกันใหญ่ หนังเหนียว หนังเหนียว หนังเหนียวกันใช่ไหม เอ็งจะโยก โอ้เฮ้ย เอาแล้วครับ เหลือ3คนท่านผู้ชม บัง เอาละเหลือ2แหม เด็ดยังกระยุง โบ๊ะล่วง โบ๊ะล่วง เอ้ย เอ็งผู้โชคดี เอ็งจะได้ตายใกล้ๆไง ใกล้ๆพี่ก็สไนเลย อึดกันน่าดูเว้ยเดี๋ยวนี้ ทีนี้1-1ครับ 1-1 ผมจะ1-1กับใคร เดี๋ยวถ้าผมเจอนะครับ ถ้าผมเจอผมจะให้กินด้วยสไนครับ ใกล้ไก่ นี่ไง ใกล้กลางไก่ สไนไปเลย คนแน่นอนท่านผู้ชม คนไม่มีบอท14 คิว 4,000 แต้มอ่ะ พี่บอกกงๆเดี๋ยวไปดูครับ สรุปคะแนนนะครับ เราจะขึ้น Epic Heroic นะครับ ขอบคุณทุกคน นี่ เอาแล้วครับ นกเปลี่ยนไป นกเปลี่ยนไป ตัวใหญ่ขึ้น แหงนหน้าขึ้นฟ้าด้วย Epic แดง3ดาว ทะยานมุ่งหาฆ่าแต่บอท แป๊ว โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มาดูกันนะครับ นะ เดี๋ยวคงจะเล่นให้ดูต่อไปนะครับ เป็น4ดาวนะครับ อนาคตอาจจะ4ดาวก็ได้ครับ นี่ได้รับรางวัลด้วยท่านผู้ชม โอเคละนะ ขอบคุณมากครับ ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย